สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับคุณครูพุทธานะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์ 3 นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับรหัสวิชาวแหวน13201ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาโดยแสดงอัลกอริทึมครั้งที่ 1 นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้หน่วยที่ 1 การแก้ปัญหานะครับ1นะครับลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหา 2นะครับเรียงลำดับภาพเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ไปดูเลยนะครับ เด็กๆหลังจากตื่นนอนนะครับในตอนเช้านักเรียนทำกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างนะครับ ใครตอบคุณครูได้ครับ นักเรียนทำกิจกรรม กิจวัตรประจำวันอะไรบ้างหลังจากตื่นนอนในตอนเช้านะครับ ถ้าเป็นของคุณครูนะครับตื่นนอนขึ้นมานะครับก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็ อาบน้ำนะครับ นั่งกินกาแฟนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือของคุณครูคร่าวๆถ้าเป็นเด็กๆล่ะครับ เราไปต่อนะครับ เห็นไหมครับ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับลำดับภารกิจยามเช้าของแพนเค้กในวันนี้ เด็กๆดูที่รูปครับ A B C D E F G H เห็นไหมครับ ภารกิจของแพนเค้ก วิธีที่1นะครับคุณครูลำดับมาว่าเวลา 06.30 น.นะครับ แพนเค้กตื่นนอนนะครับลุกจากที่นอน2 3นะครับแพนเค้กไปปัสสาวะ 4แพนเค้กแปรงฟันนะครับ5แพนเค้กอาบน้ำ6แพนเค้กทานอาหารเช้า7แพนเค้กเดินทางไปโรงเรียนนะครับ8แพนเค้กเรียนหนังสือ อันนี้ครู ทำให้ดูวิธีที่1ไปดูวิธีที่2ครับ ต่างจากวิธีที่1ตรงไหน ดูนะครับวิธีที่2แพนเค้กก็ยังตื่นเวลา 06.30 เหมือนเดิม ลุกจากที่นอนนะครับแต่มีขั้นตอนที่สลับกันอยู่เด็กๆดูไว้นะ เมื่อกี้ ลำดับที่3กับลำดับที่4ของวิธีที่1นะครับ เด็กๆดูไว้ ลำดับที่1เนี่ย วิธีที่1แพนเค้กปัสสาวะก่อนนะครับค่อยไปแปรงฟัน เด็กๆมาดูวิธีที่2แพนเค้กเขาแปรงฟันเสร็จแล้วก็ไปปัสสาวะ อาบน้ำทานอาหารเช้าไปโรงเรียนแล้วเรียนหนังสือ เด็กๆเห็นไหมครับวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2ทำไมไม่เหมือนกันนะครับ ทำไม มีบางขั้นตอนที่ยังสลับกันได้นะครับ ไปดูเหตุผลเลยนะครับ เขาบอกว่าการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ดี นะครับได้แก่ 1. การระบุขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนไม่กำกวม ทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ 2. นะครับ ปัญหาหนึ่งอาจมีขั้นตอนการแก้ปัญหาได้หลายวิธีนะครับเหมือนกับที่คุณครูให้เด็กๆดูเมื่อกี้นะครับขั้นตอนที่ 3 กับขั้นตอนที่ 4 ของแพนเค้กนะครับมีการสลับกันในวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 นะครับ 3 นะครับ เราสามารถเลือกวิธีการแก้ปัญหาได้โดยการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน นะครับ ไปต่อเลยนะครับ จากกิจกรรมนี้นะครับสรุปได้ว่า ขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ชัดเจน ไม่กำกวม ทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งปัญหาหนึ่งอาจมี ขั้นตอนการแก้ปัญหาได้หลายวิธีเราสามารถเลือกวิธีการแก้ปัญหาได้ โดยการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัลกอริทึม เห็นไหมครับเด็กๆได้คำศัพท์เพิ่มมาอีกแล้วนะครับอัลกอริทึมก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหาที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ซึ่งการแสดงอัลกอริทึมสามารถบอกได้ด้วยข้อความภาพหรือสัญลักษณ์ เห็นไหมครับเด็กๆใช้อัลกอริทึมนะครับในชีวิตประจำวันทุกๆวันเลยนะครับ เรา ใช้แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าอัลกอริทึมคืออะไรนะครับอัลกอริทึมก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ เด็กๆไปดูนะครับ คุณครูมีกิจกรรมให้ทำท้ายคลิปนะครับ ให้ นักเรียนนะครับลำดับภารกิจยามเช้าของนักเรียน ในวันนี้นะครับในวันนี้ วันที่นักเรียนกำลังดูคลิปนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเขียนออกมาเป็นลำดับให้คุณครู 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆครับนักเรียนอาจจะมีมากกว่า 6 อย่างนะครับ ให้นักเรียนกลับไปดูตัวอย่างของ ลำดับภารกิจยามเช้าของแพนเค้กนะครับว่าแพนเค้กเขามีลำดับภารกิจยังไงนะครับให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วให้เด็กๆเขียนลงในสมุดรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มห้อง นะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะครับ สำหรับ คลิปการสอนวันนี้นะครับคุณครูก็ขอสวัสดีครับ